สวัสดีครับพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมวี Soundproof Brothers นะฮะเจอผมคราวนี้นะครับก็เช่นเดิมครับกับช่วงป้ายยา Hi-End นะครับ อี พี นี้นะครับสุดยอดเลยฮะเพราะว่าเป็น product ใหม่เลยครับ product ใหม่จากทาง HiFiMan นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ทำเป็นแบบ Unveil Version นั่นเองครับซึ่งมีหลายรุ่นเลยแต่เรามาที่รุ่นแรกก่อนเลยครับที่ผมจะมารีวิวนะนั่นก็คือ Arya นะครับ Unveil นั่นเองนะฮะ โดยรุ่นนี้เนี่ยราคาเต็มของเขานะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมตัว body ของเขานะครับนี่ผมหยิบให้ดูเลยนะฮะจะเป็น glossy black เลยนะครับเป็นสีดำเงาเลยนะครับตัวนี้แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเบากว่าเดิมนะครับเบากว่าเดิมแน่นอนครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับบางทีใช้ HiFiMan หลายๆรุ่นเนี้ยบางรุ่นก่อนๆเราจะรู้สึกว่าหนักแต่ตอนนี้เขาทำ driver ให้มันบางขึ้นนะครับแล้วก็ fully open เลยนะฮะเขาเลย unveil มาเลยครับตัวนี้ unveil ก็คือเปลือยหมดเลยนะฮะอ้าวแล้วมันมีเหตุผลเลยครับทำไมถึงต้องทำแบบนี้คือเรื่องของเสียงนั่นเองครับแต่เปลือยแล้วเนี่ยเขาก็มีตัวแผ่นที่เป็นปกป้องนะครับเจ้าตัว driver ของเขาให้ด้วยนะครับจะเป็นแม่เหล็กเลยนะครับนี่แปะแล้วปิดได้เลยนะครับเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้เป็นตัว close back นะฮะอย่าเข้าใจผิดนะครับบางท่านก็โอ้แปลเป็น close back ได้ด้วยเหรอเอาไปฟังต่อฟังไม่ได้ครับเสียงฟังไม่ได้เลยนะครับอูดเละเทะเลยถ้าเกิดครอบไปนะครับโดยตัวนี้เนี่ยเขาจะให้สายมาด้วยนะครับแต่ตรงหัวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ หกจุดสาม เลยนะครับแล้วตรงขั้วนะครับก็เป็น สามจุดห้า เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวสเปคของเขานะฮะผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าย่านต่ำของเขาเนี่ยรองรับได้ค่อนข้างลึกเลยนะครับรองรับอยู่ที่แปดเฮิร์ตซ์นะครับถึงหกสิบห้ากิโลเฮิร์ตซ์เลยนะฮะรองรับต่ำมากแล้วก็ไปที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่า frequency แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้แนวเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็น driver แบบ Planar Magnetic เช่นเดิมนะครับใช้เทคโนโลยี Stealth Magnet นะฮะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง HiFiMan นั่นเองอ่าที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยโอห์มของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะมากเลยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โอห์มเท่านั้นเองซึ่งทำให้ขับได้โดยใช้ตัว Portable ดี เอ ซี Amp ได้ง่ายๆเลยยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ Mojo สอง เป็นต้นหรือ Q-Style ซี เอ็ม เอ สิบแปด อย่างเงี้ยที่เป็น ดี เอ ซี Amp ที่มีคุณภาพดีอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะขับออกนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ Desktop Amp นะฮะอ่ะตรงนี้นี่คือข้อดีของเขาละนะครับคือเราสามารถพกพาไปได้ด้วยทุกที่ทุกเวลาเลยดีไหมครับอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไปฟังอยู่บ้านตลอดเวลาละเนาะโอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าแนวเสียงของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปมันเป็น fully open back นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูกันเป็นแบบเป็น grille อย่างเงี้ยที่เห็นนะครับ รุ่นก่อนรุ่นก่อนๆของทาง HiFiMan นะฮะเขาจะมีตัวเป็นตัวบังเป็นตัวแบบบังเอาไว้ให้เพื่อกันฝุ่นกันรอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็คือเปลือยเลยครับ นี่คือเขาเปลือยตัวเนี้ย driver ไปเปลือยอย่างนี้เลยครับ เพราะอะไรครับเพื่อให้ประสิทธิภาพของเสียงเนี่ยทำมาได้อย่างสูงสุดแล้วก็ทำอย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะแต่มีข้อพึงสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณจะพกพาไปด้านนอก รบกวนว่าให้ใส่เจ้าตัว cover ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะ driver อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเกิดโดนแม่เหล็กตัวอื่น หรือโดนขีดข่วนนะฮะก็ต้องใส่ตัว cover ไปด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับ จุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับของเจ้ารุ่นนี้ Arya Unveiled นะครับ นั่นก็คือมีเสียงที่กว้างกว้างความความกว้างอย่างที่นี่ของผมเนี่ยเป็นความกว้างแบบกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย หลับตาปุ๊บโอ้โห เหมือนเราอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตเลยนะฮะมันกว้างมากเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยความกว้างของเขาเนี่ยแลกมาด้วยอะไรบ้างนะครับ เสียงต่ำนะครับอ่ะผมพูดถึงเรื่องเสียงต่ำก่อนนะครับ เสียงต่ำตัวนี้นะฮะเขาจะไม่ได้มี Impact ที่ดุดันมากครับผมจะค่อนข้างเก็บตัวได้ค่อนข้างไวเลยครับ กระชับฉับไวนะครับ แล้วก็ มี Impact บ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย Dynamic เสียงของเขาอะหนักเบาเนี่ยเขาไม่ได้ไปกระแทกกระทั้นจนเกินไปนะฮะฉะนั้นเนี่ยเพลงที่เหมาะนะครับ เพลงที่เหมาะเลยเนี่ยจะไม่ใช่เพลงที่เป็นพวกอ่า Metal อี ดี เอ็ม Hip Hop เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ นี่คือเป็น signature ของเขานะครับ ถัดมานะครับ เสียงกลางนะครับ ตัวนี้นะฮะจะค่อนข้างมีความโดดเด่นนะครับ โดดเด่นเป็นอย่างมาก เสียงกลางเนี่ยจะโดดเด่นกว่ารุ่นอื่น ๆ ที่ผ่านมาเลยนะครับ จะมีความใหญ่เน้นที่เสียงร้องนะครับ แล้วก็เสียงกีตาร์อย่างเงี้ย หรือเสียงเปียโนเงี้ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลง vocal นะฮะ หรือเป็นคนที่ชอบฟัง instrumental อย่างเช่นเพลงกีตาร์เพลง Guitar Hero นะครับ หรือเป็นอะคูสติกที่เป็นที่กีตาร์เป็นตัวเด่นๆหรือเพลงที่เป็นไวโอลินเป็นพระเอกในเพลงเงี้ย ผมอยากจะบอกว่าเหมาะสุดๆเลยนะครับ ซึ่งทำให้อะไรคุณจะสามารถฟังเพลงคลาสสิกนะฮะแจ๊ส vocal เนี่ยอะคูสติกอย่างเงี้ยได้อรรถรสสูงสุดเลยครับ อ่า นี่แหละฮะที่ผมบอกเขามีเสน่ห์นะครับ และเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับตรงจุดนี้ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าเสียงสูงเป็นไงต่อเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังต่อเลยนะครับ เสียงสูงเขานะครับ เป็นเสียงสูงที่ปลายสะอาด แล้วก็กุ้งกิ้งใสควบคู่ไปกับเสียงกลางกลางสูงสูงทำออกมาแบบมันเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะซึ่งเสียงสูงถ้าเกิดบางทีนะครับ อันนี้ผมให้พึงสังเกตบางรุ่นนะครับ ที่อาจคุณอาจจะเคยฟังมาก่อนเนี่ย เวลาสูงมากๆเนี่ยอาจจะมีเสียงซ่านะครับ เสียงซ่า เสียง hiss เสียงสักๆอะไรเงี้ย แต่ผมเน้นเป็นพิเศษที่เสียงซ่านะครับ บางตัวเนี่ยมันสูงก็จริงนะครับ มัน ultra high มันทำสูงได้จริง แต่มันมีเสียงซ่าครับผม แต่ตัวนี้ เสียงเสียงซ่าไม่มีครับ แล้วก็สะอาดนะครับ หมดจดเลยคราวนี้ เวลาคุณฟังเพลงเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะฟังอเดลอย่างเงี้ย อ่า ที่เขาใช้พลังนะครับ เยอะๆนะครับ พลัง power เยอะๆอย่างเงี้ย เวลาเขาร้อง แต่อเดลเขาอาจจะไม่ได้เสียงสูงมากใช่ไหมฮะ มารายแครีอย่างเงี้ยนะครับวิทนีย์ฮูสตันเนี้ยที่เขาใช้เสียงสูงมากๆนะครับ แล้วลากขึ้นไปเยอะๆนะฮะ ตัวนี้นะครับจะไม่มีเสียงซ่า หรือมีเสียงอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเพลงมันขาดอรรถรสไปเลยนะครับ แต่นะครับกลับทำให้ เพลงนะครับ มันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไป เจ้าตัวนี้เหมาะกับเพลงร้องสุดๆเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดดนตรียิบย่อยยิบย่อยนะครับทำออกมาได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ข้อพึงสังเกตที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือเสียงเบสของเขาเนี่ยไม่ได้ Impact แบบมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบบริโภคเบส หรือฟังเพลงร็อก อี ดี เอ็ม นะฮะ หรือฮิปฮอปอะไรเงี้ย ผมว่าข้ามตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังตัวเนี้ยแล้วอยากจะฟังแบบร็อกสะอาดได้ไหมเมทัลสะอาดได้ไหม ได้ครับ มันก็จะโชว์รายละเอียดออกมาได้อย่างเต็มที่เลยครับ โดยรวมนะครับหูฟังรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับคนที่อยากจะพกพาไปได้ด้วย เพราะตัวนี้เนี่ยขับออกด้วย portable ดี เอ ซี amp หรือ portable amp นะครับสองนะฮะเหมาะคนที่ชอบฟังเพลงร้องเป็นพิเศษครับ เน้นเพลงที่เป็น vocal เป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากๆนะฮะผมเน้นอีกทีนึงผมลืมบอกไป ถ้าเป็นโอเปร่านะ ตัวนี้จบเลยครับ เพราะมันไล่เสียง vibrate เสียงขึ้นไปอ่ะได้ครบทุกโหทุกย่านเลยนะฮะ vocal โอเปร่าโดนแน่นอนครับคลาสสิกแจ๊สได้แน่นอนผมบอกเลยอ่ะเหมาะประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครอีก เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ in-ear นะครับ แล้วก็ไม่ชอบ earbud ฮะ full size ตัวนี้ก็เหมาะที่จะเป็นของคุณเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะผมวี SoundProof Brothers นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะครับ ถ้าเกิดผมว่างนะครับ ผมรีบมาตอบนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ